สบายดีจ้า มื้อนี้เนาะมาพ้อกับสาวบ้านนาคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวบ้านนาก็หยุดงานเนาะ บ่ได้ไปไสก็เลยนอนอยู่ห้องก็เลยตื่นมาแล้วก็คิดอยากมาม่าเนาะก็เลยต้มมาม่ากิน มากินนำกันเด้อเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วง อั่น โควิดเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปไสก็เลยบ่ได้วันหยุดก็เลยอยู่ห้องนอนอย่างเดียว กินนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็เลยมาต้มมาม่าใส่ผักหลายหลายอย่างอะ เดือนหนึ่งก็มีโอกาสหยุดสองมื้อเนาะ สาวนางเลยมาทักทายเพื่อนๆ กินมาม่านำกันเด้อ แซ่บหลายจ้ะ หมู่คู่ก็ทักเข้ามาหลายเด้อ คือบ่มาหาแหน่ คือบ่มาเล่นนำแหน่เนาะ สาวนางก็บ่ค่อยมีเวลาปานใด เพราะว่าเดือนหนึ่งสาวนางก็หยุดแค่สองมื้อ ถ้าได้หยุดแล้วก็อยากพักผ่อนเนาะ ก็เลยนอนเต็มที่เลย แวะให้ แวะเข้าไปให้กำลังใจสาวบ้านนาแหน่เด้อจ้ะ ชื่อช่องสาว สามสาวบ้านนา สาวนาก็เพิ่งเปิดใหม่เนาะ